เราสามารถที่จะมีความสุขความสำเร็จเมื่อเรารู้ทันสามสิ่งนี้ เราเองล้วนอยากจะมีความสุขในชีวิตครับ มีความสุขในการดำเนินชีวิต มีความสุขเมื่อทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด มีความสุขในการท่องเที่ยว มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับคนที่เรารัก มีความสุขในชีวิตของเรา นั่นเป็นเป้าหมายความสำคัญของหลายๆคน และแน่นอนอยากจะมีความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าความสำเร็จนั้นคืออะไร อาจจะเป็นหน้าที่การงาน การเลื่อนตำแหน่ง ธุรกิจที่เจริญเติบโต ความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ความสำเร็จในชีวิตที่เราต้องการ มันมีเคล็ดลับอยู่สามประการครับ ที่จะทำให้เรานั้นมีความสุข มีความสำเร็จ ประการที่หนึ่งก็คือรู้เท่าทันความคิดตัวเองครับ รู้ทันความคิดตัวเอง ความคิดของตัวเองนี่แหละนะครับ เป็น เป็นจุดสำคัญมากเลย เพราะว่าเมื่อเราเผชิญสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วบางครั้งเรากำหนดความคิด ความคิดของเรามันคิดให้มีความทุกข์ มันก็มีความทุกข์มีความทุกข์เข้ามาในชีวิต เพราะว่ามันคิดวนเวียนอยู่นี่แหละนะครับ ว่าโอ้เรื่องนี้มันเอามาเป็นกังวลความคิดที่มันทำให้เกิดความทุกข์ คิดวิตกกังวลมากเกินไป มันก็สร้างความทุกข์ ดังนั้นเองความคิดจึงเป็นจุดสำคัญมากที่เราจะต้องรู้ทันความคิดของเราเอง ถ้าเราคิดให้มีความสุข เมื่อเราเผชิญสิ่งหนึ่งสิ่งใดโอกาสใดๆ แล้วเราคิดว่ามันมีความสุขได้ มันมีโอกาสอยู่ตรงนั้นคิดในแง่บวกคิดให้มันมีความสุข ความสุขมันก็สามารถจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ ดังนั้นเองครับ เรื่องสำคัญมากเลย ที่สุดอันดับหนึ่งเลยก็คือรู้ทันความคิดตัวเองครับ อย่าให้ความคิดของตัวเองมันเป็นตัวกำหนดกรอบชีวิตของเรา อย่าให้ความคิดของเรา มันเป็นตัวกำหนดสภาพความสุขในชีวิตของเรา แต่ให้เรารู้ทันความคิดของเรา และเราสามารถเลือกได้ครับ ว่าเราจะคิดให้มีความทุกข์หรือจะคิดให้มีความสุข เพื่อนๆคิดแบบไหนล่ะครับ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และประการที่สองก็คือรู้ทันอารมณ์ของตัวเอง นี่แหละครับ สำคัญมากเลย บางครั้งเรามีชีวิตอยู่เราพึ่งพากับเรื่องของสภาวะอารมณ์ในความคิดของเรามากเกินไป อารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี เรื่องที่เข้ามาเราแปลสารอะไรในสมองเรานะครับ ว่าข้อมูลที่เข้ามานั้นมันสามารถทำให้เราอยู่ในสภาวะอารมณ์ไหน ทำให้เราไปอยู่ในสภาวะอารมณ์ที่แย่ที่หงุดหงิดเราก็ไม่มีความสุขกับเรื่องนั้น ดังนั้นเองครับ การที่เราจะรู้ทันอารมณ์ของเราเองนะครับ เป็นนายเหนืออารมณ์นะครับ ไม่ใช่ให้อารมณ์เป็นนายเหนือชีวิตเราถ้าอารมณ์เป็นนายเหนือชีวิตเรานะครับ อารมณ์มีความทุกข์เราก็ทุกข์ อารมณ์โอ้หงุดหงิดเราก็ไปหงุดหงิด ดังนั้นเองนะครับ ให้เราสามารถที่จะเป็นนายของอารมณ์ รู้ทันอารมณ์ของตัวเอง ให้เราเป็นคนกำหนดอารมณ์ของตัวเอง ว่าเรากำลังเผชิญสิ่งนี้นะครับ เรื่องนี้เข้ามาในชีวิต เราจะกำหนดอารมณ์ของเรา ให้มันตอบสนองอย่างถูกต้อง ตอบสนองอย่างดี ให้มันสร้างโอกาสให้เรา ให้มันสร้างความสุขให้กับเรา ดังนั้นเองครับให้เรา รู้ทันอารมณ์ของตัวเองครับ เพื่อนๆล่ะครับหรือมีวิธีการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองยังไง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และประการที่สามที่เราจะรู้ทันก็คือรู้ทันสถานการณ์ครับว่าสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นี้นะครับ จุดจบของมันจะเป็นยังไง หรือขั้นตอนกระบวนการมันจะเป็นยังไงสถานการณ์นั้นเป็นอย่างไรนะฮะอย่าให้สถานการณ์เป็นตัวกำหนดอารมณ์ความรู้สึกความสุขความสำเร็จในชีวิตของเรา แต่ให้เราอยู่เหนือสถานการณ์นะฮะว่าสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้ มันมีโอกาสใดๆที่ซ่อนอยู่ รู้ทันสถานการณ์นั้นนะฮะอย่าให้สถานการณ์มันเป็นกำหนดความคิดความรู้สึกของเราความสุขของเราความสำเร็จของเราแต่ให้เราเองนะครับ รู้ทันมันว่าเฮ้ยสถานการณ์นี้นะมันเข้ามานะเราจะจัดการกับมันยังไง ถ้ามันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคเราจะเผชิญกับมันยังไง มีวิธีแก้ไขปัญหามันยังไง มีวิธีเผชิญอุปสรรคมันยังไง หรือว่ามันมีโอกาสใดๆที่ซ่อนอยู่ในปัญหานั้น เพราะทุกปัญหานะครับ ทุกวิกฤตมันมีโอกาสอยู่ในนั้นอยู่เสมอ นั่นเองครับ ให้เรารู้ทันสถานการณ์ อย่าให้สถานการณ์จัดการชีวิตของเรา แต่เราเป็นผู้จัดการสถานการณ์นั้นนะฮะ และเรานะครับจะมีความสุขความสำเร็จในชีวิต เพื่อนๆล่ะครับ มีวิธีการจัดการกับสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตที่เป็นปัญหาอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และในทั้งสามส่วนนี้นะครับ สามประการนะครับ มาทบทวนกันอีกทีนะครับ ที่เราจะรู้ทันนะครับ ก็คือรู้ทันประการที่หนึ่งก็คือรู้ทันความคิดของตัวเอง ประการที่สองก็คือรู้ทันอารมณ์ของตัวเอง และประการที่สามก็คือรู้ทันสถานการณ์ เมื่อเรารู้ทันทั้งสามสิ่งนี้นะครับ เราสามารถสร้างสรรค์เป็นพลังแห่งความสุข ความสำเร็จให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ ผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ